มาครับอยู่กับผม MSK กับเกม Marvel Snap นะครับ อยู่กับ Deck Move ที่เป็น meta ในตอนนี้กันดีกว่านะครับ อย่าง Deck Move Angela นะอ่าแต่ก่อนมันก็จะเรียกว่า Move Silk Move อะไรไปนะครับ ขึ้นอยู่กับการ์ดที่ใส่ใน deck แต่ผมว่า Silk เนี่ยไม่ค่อย work แล้วเรามาใส่อะไรที่มันเสถียรเสถียรเลยดีกว่า แล้วผมก็พยายามเติมการ์ดใหม่ๆ ซีรีส์ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ อย่าง Cannonball นะ แล้วก็ตัวของ Red Hulk ที่จะเป็นไม้ตายเอาเลย ไปชม gameplay กันเลยดีกว่าครับ Let's Play ครับผม เราเล่นที่ Noir Dimension ไปก่อน ค่อยคิดนะครับว่าจะเอาวิญญาณมาทำอะไรดี Death Domain เอ่อผมปั๊มจี้ขึ้นไป เรามี Doctor Doom ที่สามารถที่จะเอาตัวไปเติม Death Domain ได้ ซาบูบู โอ้ยอันนี้แย่มาก <laughs> แย่มากครับ อ่ะปั๊มจี้ไปเลย จะได้เป็นการทิ้งมือด้วยนะครับ มือจะเต็มเอายังพอได้อยู่ซาบู แล้วก็ลงมาสองตัวตรงกลาง ขอดูหน่อยสิ พี่ชาย ลงจินมากับ เมจิก เกมยาว Mister Negative มีความเป็นไปได้ ผมด็อกดูไปก่อนครับ โอ้ด็อกดูมันเปลืองที่ <laughs> ด็อกดูเปลืองที่มากเลย เซเรโบสามเหรอ เอ้ย เด็กมันมีกลิ่นแปลกๆ น่าจะเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ยังเหลืออีกสอง turn การ์ดบนมือเราเกือบเต็มละ เต็มด้วย เอ้ย การ์ดบนมือเต็ม ดีสุดคือผมเอา Magik ไปอยู่ทางซ้ายได้ ผมลอง YOLO แล้วกัน
Friendly neighborhood Spider-Man here.
No YOLO โดนทำโทษ แต่ใหญ่อยู่ครับ เราต้องเติมเยอะเพื่อสู้เลนขวา อูวอง Cannonball หน่อย Cannonball โอ Red Hulk อ๋อ โอโตเก Red Hulk ไม่ดีเลย ไม่ดีแต่เล่น <laughs> ไม่ดีแต่เล่นไปก่อน แล้วก็ผมจะเหลือ Energy ให้เล่นประมาณนึง โรกมาตรงกลางไม่รู้ทำอะไร Iron Heart นะครับ พยายามจะปั๊มพลังสู้ซ้ายขวา เหมือนอีกตัวจะเป็น Surfer แต่เราใหญ่อยู่ครับ Surfer เขาเพิ่มมาแปด power เขาได้ประมาณ ยี่สิบหก นะ ผมว่าน่าจะเป็นเกมของเราได้ เราดีสุดเท่านี้แหละ นี่คือผมแบบ คือผมใส่ไปก่อน ไม่น่าแพ้ โอเค โอ้ ตึงอยู่นะครับ ผมแม่งชอบแบบชอบ Red Hulk มากเลยวะ Red Hulk ขึ้นมือหนึ่งนี่คือคือขี้โกงมาก ถึงแม้ว่าเขาจะเห็นนะแต่คือเหมือนแบบให้เขารู้ชะตากรรมว่าตัวเองกำลังจะเจอกับอะไรตอน turn หก เผลอๆเราไม่ลง Red Hulk ด้วยหลอก เป็นตัวที่โหดร้ายมากผมแนะนำเลยนะเผื่อใครถ้าใครมีโทเค็นแบบเหลือๆนะครับ หรือว่ามีกล่องสปอตไลท์เหลือๆ เปิดมาเล่นได้เก่งเก่งพอสมควรเลย นึกว่าจะเป็นแค่ตัวใหญ่ที่ไม่ค่อยมีอะไร ว้าว <laughs> Red Hulk รูปปาก Red Hulk ถูกใจสิ่งนี้ครับ อือหือ Doctor Doom ถูกใจสิ่งนี้ ถูกใจสิ่งนี้ เอ่อ snap ไปเลย Red Hulk กับ Doctor Doom ถูกใจ เราจะเอา Red Hulk ไปสู้กับฮักธรรมดา game plan ของผมนะ Red Hulk สู้กับฮักธรรมดา เป็นไรอะตกใจนะว่ากาแล็กตัส <laughs> เอามา กาแล็กตัสไฮอีโวเป็นไปได้วะ คุณเห็นหรือยังว่าผมมีอะไรบนมือ เอาชิบหายละ Strength Academy ครับ จะทำให้ผมลำบาก เว้นจี้ เว้นจี้ไปสิ เว้นจี้ให้ได้ตลอดแล้วกัน เว้นจี้ให้ได้ตลอด เออ นั่นแหละ นั่นแหละดี เว้นจี้ให้ได้ตลอด <laughs> เว้นจี้ให้ได้ตลอดครับพี่ ผมจะไม่ลงแองเจล่านะ เธอนี้คิดว่าว่าอาจจะลงชางชีไปเลยอะ turn ห้าเราต้องทำอะไรสักอย่าง โอ้ มันตึงอยู่เนี่ย ปล่อยไปเลยนะครับ ตัวซันตาปอตมันสเกลพลังได้มากกว่าชีฮักเนาะ อันนี้ลงขวาตัดพลังเนบิวล่า ไอ้นี่มันเหลี่ยม <laughs> มันขออีก turn ขออีก turn ก็ได้ เห็นบนมือผมยัง <laughs> เห็นบนมือ เห็นบนมือผมแล้วมันต้องทำใจแล้วนะ แงะการ์ดออกไปก่อนครับ ผมอยากแงะการ์ดออกจาก location มากๆเลย turn หน้าสุดท้ายเนาะ สไปเดอร์แมนกับกับคิตตี้ไพรได้ turn เจ็ดนะครับ อดทนหน่อย คิดปั๊บ แองเจล่าไม่ต้องลงหรอก โอเค ตามแผนของผมนะครับ เอาตัวเรดฮักไปสู้กับฮักธรรมดา จีจี แค่ แค่เห็นพี่แดงเขาเด้งบนมือก็ ก็ถึงกับต้องยอมแพ้ ผ่านครับ มือ มือนี้ก็ยังพอรับได้ มีเรทักไปขู่เขา โอ้ เรทักพอดห้า เอาแล้ว มันแล้วแบบนี้ เขาเปิดมาด้วย Collector น่าจะเป็น deck discard นะครับ ถ้า deck discard ปกติผมจะสู้ได้ แต่เช็คการ์ดนิดนึง โอ้ย มันเป็นโลกิ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ discard เราแองเจล่าสู้ Collector ครับ ทุกคนใส่ Hope Summer กันหมด <laughs> Good card very good card ใครพลาด Battle Pass ซีซั่นที่แล้วนี่คือร้องไห้ ผมต้องเลือกระหว่างปั๊มจี้กับปั๊ม power ดูทรงแล้วการปั๊มปั๊มปั๊ม power น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า เพราะว่า turn หกเราปิดด้วย Red Hulk กับ Kitty Pryde ได้ มันสนุกเลยวะอืม ผมเล่นจี้ไม่ครบด้วย turn สุดท้ายเราลงได้แค่สองตัวนะครับ คือ Kitty Pryde กับ Red Hulk หรือเลือก Kitty Kitty Pryde กับ Shang-Chi ได้เหมือนกัน เล่นแบบนี้เราอาจจะมี priority นำได้เนี่ย อันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยละเอียดจากทางผมไอหมอนี่ มันเหลี่ยมแท้ว่ะ มันเหลี่ยมแท้ มันเอาแซนแมนมาจากไหนอ่ะ <laughs> เอ้ย แต่เขาไม่รู้ information หนึ่งว่าเรามีด็อกเตอร์ดูมนะครับ ผมว่าจุดนี้แหละจะทำให้เขาแพ้เขาไม่รู้ info เราทาง deck นะ ด็อกเตอร์ดูมจั่วมาได้ทีหลัง เขาก็ลงได้ใบเดียวเหมือนกัน อย่างมากสุดคือเขาก็ลงเจฟกับอะไรตัวหนึ่งอะโอ้ มิสมาเวลเหรอ
Higher, further, faster, baby.
โอเค บินไปก็ไม่ช่วยให้ชัยชนะเป็นของเป็นของคุณ ดีที่เรามีแผนสำรอง <laughs> Red Hulk เป็นแค่ตัวขู่ครับ คามาทาช คามาทัชบ่อยเกินไปไหม โอ้แองเจล่าครับ ผมสามารถที่จะเล่นแองเจล่าแล้วก็ต่อด้วยโฮปเลยดีกว่า แองเจล่านี่แทบการันตีว่าเราจะชนะเลนนั้นไปเลยนะพลังเยอะมากอันนี้คือแองเจล่าที่เป็นร่างปีศาจ เป็นแองเจล่าที่ทุกคนเกลียด ทำพลังได้เป็นสิบเลยนะครับ สิบ สิบสอง power มันต้องมีอ่ะกับ deck เนี้ย แปด power เป็นอย่างต่ำเพราวชังชี โอ้ นี่ไม่ค่อยดีละอันนี้สัญญาณบ่งบอก บ่งบอกถึงอันตราย ผมกลัวกาแล็กตัสเพราะงั้นผมอาจจะ วางสองการ์ดไว้ที่ทางขวา โอ้เป็นไอรอนแมน ยังดีอยู่ครับ เราดึงไอรอนแมนมาเลนอื่นเลยผมมันมันน่าจะเป็นไตรบูนอลนะ เอ๊ะทำไมเขาถึงมั่นใจวะ เขาไอรอนแมนสะขวาแล้วเขามั่นใจ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้มี energy ลงตัวถัดไป ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับแต่ผม snap คืนไปแล้วกัน อันตรายสุดคือไตรบูนอล เป็น play ที่ผมสงสัย
Friendly neighborhood Spider-Man here.
แต่เราแกะไอรอนแมนออกมาก่อน
I am Iron Man.
โอเคหายสงสัยละ <laughs> หายสงสัยแล้วเพื่อน เป็น play ที่ผมสงสัยแต่ตอนนี้ก็เริ่มหายสงสัย เขาต้องลุ้นกับการเสี่ยงลงตรงกลางเขาต้องมาเติมขวาต้องเติมทั้งกลางทั้งขวานะครับ ต่อให้เป็นไตรบูนอลกระจายพลังเพิ่มพลัง คิดว่าเรายังได้อยู่ถ้าไตรบูนอลมีจริงเราอาจจะชังชีขวาชนะได้ ชางชีขวา กับเอลซ่า ยกเว้นแต่ว่าเขาเล่นอะไรที่มันแบบ plain plain ทางซ้ายไปเลยแต่ผมคิดว่าไม่หรอก
Such is my judgment.
My Judgment เหรอ เอาไป หนึ่งกำปั้น <laughs> หนึ่งกำปั้นพลังมังกร ดีนะที่ที่ผมแบบไม่ไปเล่นด็อกเตอร์ดูม ตาสุดท้ายครับ ผมจะตั้งใจเล่นแบบมากๆ ตอนนี้เรามี Nightcrawler แต่ไม่มี Kitty Pryde นะ ผมจะเก็บไปแรมจี้กับโฮปตอน turn สี่ เพื่อขึ้นเป็น drop หก กักมือไว้นิดนึง อู้ ไม่ชอบเจอกับจังเลย ไม่จังก็บาวส์นะครับ สอง deck ที่ โอ้โห โอเค ชัดเจน จัง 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 ผมระแวงมากเลยวะโอเคอยู่ เหมือนเขาจะไม่ใช่จังกาแล็กตัสนะครับ อันนี้คือโฮปซัมเมอร์ของผมปะเนี่ย โฮปซัมเมอร์ของผม เราเล่นเป็นคราเวนบวกกับไนท์คอลเลอร์ได้ แต่อย่างนี้เราจะเจอกับ อ่าเขาอาจจะ buff Red Hulk ไปได้ถ้าเขามี Spider-Man บวกกับ Nightcrawler อาจจะเป็น choice ที่ถูกต้องถ้า Spider-Man มันดึง Demon ไปทางขวา เอา Demon ไปด้วย
Friendly neighborhood Spider-Man here.
มา เอามาตายพร้อมๆกัน ทำลายไปพร้อมๆกัน ผมเล่นเป็น Red Hulk ได้นะครับ แล้วก็เล่นเป็น Kitty Pryde ทางซ้ายเนี่ยเราขาดแล้วเราเหลือแค่ทางขวาแล้วก็ตรงกลาง ทางขวาเดี๋ยวเราไปเล่น Cannonball ได้ ถ้าเกิดว่าเรากลับมา power ตามอีกครั้งหนึ่งแพ้ยากนะครับ
All systems go.
อย่างนี้ยิ่งโอเคเลย โอ้โห Red Hulk พลังเด้งด้วยสะใจอนาฮิลัสของท่าน ฉันรักเธอ ฉันมอบให้ อันนี้ย้ายมาด้วยครับ เผื่อว่าเขาเล่นกาแล็กตัส เล่นอะไรแปลกๆ อันนี้ถ้าเราโดนชางชีต่อยไปเขายังต้องหา หาพลังมาเติมอีก ผมเติมแค่นี้พอ เช็คหน่อยสิ ว่าเราจะชนะแบบไหน เรเนี่ยเราชนะได้ทั้ง ทั้งท่าไหนบ้างวะ อ่ะอย่างนี้ชนะอยู่ละ แทบจะการันตี โอเค โอ้ ถ้าเขาเล่นใส่แองเจล่านี่ <laughs> พลังเหลือศูนย์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ เด็ค Move Angela ที่เก่งมากๆในตอนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากไต่แรงนะครับ เด็คนี้เป็นทางเลือกของคุณ ถ้าไม่มี Cannonball ให้ใส่เป็น Vision ก็ได้เหมือนกัน Cannonball จะได้ในแง่ของการเซอร์ไพรส์แต่ว่าจะใช้ยากหน่อย การเล่น Cannonball มัน มันต้องคิดหน่อยอ่ะผม แล้วก็ถ้าไม่มีอ่าเป็นตัวของ อะไร Red Hulk ก็อาจจะใส่เป็นอะไรใส่เป็นดอกปกอะไรที่มันเก่งๆได้ ประมาณนี้ละกันสำหรับเด็คนี้นะครับ วันนี้ผม msk ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนครับ